สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดไหมเอ่ย โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน ประจำการวันแรกนะคะ <laughs> พี่ๆหลายท่านอาจจะทำงานประจำแล้วก็อาจจะหยุดกันยาวใช่ไหมแต่ว่าที่ร้านเราก็ไม่ได้หยุดนะคะ เปิดตลอดเนาะ รายการนี้มี 6 กระสอบค่ะ มีแค่ 6 กระสอบ ราคาปูขึ้นหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะรับกระสอบใหม่ก็แคปหน้าจอแจ้งมาได้เลยทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะส่วนพี่ๆท่านใดที่จะรับกระสอบรีวิวลูกนี้ก็ลดเพิ่มอีก200 บาทค่ะ มาแล้วนะคะพี่ๆเริ่มเข้ามาแล้วเนาะ สักครู่นะคะ รีวิวกระสอบนี้ลด200นะคะไม่รวมส่งนะ โอเคค่ะ มีแค่6กระสอบเท่านั้นนะมีแค่6กระสอบเท่านั้นค่ะพี่มีแค่6กระสอบเท่านั้นค่ะจัดได้เลยพี่ดำ รีดเพิ่มค่าบริการในการรีดกระสอบละ300 บาทนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละ300 บาทนะคะ นานๆมีมานะพี่รายการเนี้ย แจ้งกันก่อนเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่ ขาสั้นคาโก้ แบบเป็นผ้าคอตตอนเนาะ วันนี้ลมดีจังเลยอ่ะอ้าว นะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะลูกค้านี่นะ UK นะคะ อ่ะเรามาดูงานในกระสอบกันคร่าวๆค่ะไม่เป็นไรพี่ดำไม่ต้องติดละ นี่เลยค่ะอ๋อ เป็นไงเป็นไงพี่เอรับลูกรีวิวหนึ่งลูกใหม่หนึ่งป๊าดเร็วมากเลยพี่เอขอบคุณมากค่ะ ก็นานมาแล้วพี่เอเนาะ นานมากกว่าจะเข้ามาพี่ลูกนี้พี่เอเอาแล้วแล้วก็ลูกใหม่อีกหนึ่งจ้ะ แล้วก็กระสอบใหม่ก็จะเหลืออีกแค่4นะคะพี่ๆท่านใดอยากจะรับพี่รีบแจ้งมาได้เลยนะคะวันนี้เสียงแม่ค้าอาจจะไม่ปกตินะคะฟุดฟัดนิดนึงต้องขออภัยค่ะพี่ โอเค อ่ะกระสอบใหม่อีกหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้กระสอบใหม่ก็จะเหลืออีกแค่4พี่ นานมากพี่รายการนี้ก่อนจะเข้ามาอ่ะตรงๆนะ สะสมมา2รอบแล้วได้6กระสอบเนี่ย สะสมมา2รอบแล้วพี่ ตอนนี้มีของอันไหนที่สะสมเก็บไว้อีกไหมไม่มีแล้วอ่ะมีแต่เป็นแบบคาโก้ที่เป็นคอตตอนอ่ะเป็นยีนมันน้อยมากเลยค่ะนานมากกว่าจะมา อ่ะ ดูงานคร่าวๆกัน โดยรวมได้เลยนะคะกระสอบใหม่มีอีก4พี่ๆที่ต้องการจะรับพี่รีบแจ้งมาได้เลย พี่ๆที่ต้องการจะรับพี่รีบแจ้งมาเลยนะ รีบแจ้งมาเลย รายการนี้คือหมดแล้วก็หมดแบบจริงจังมากอ่ะจริงจังมากเลยพี่คือนานมากนะ รอบที่แล้วกันรอบที่แล้วลูกเดียวนะ รอบที่แล้วมาลูกเดียวถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะบุ๊กก็ลงขายเลยรอบนั้นอ่ะลูกเดียว แล้วหลังจากนั้นมา5 เดือน6 เดือนอ่ะก็เพิ่งจะมาอีก2ลูกแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มารอบนี้ก็เลยรวมกันขายเลยได้6ลูก <laughs> หายากนะงานยีนอ่ะใครอยากจะรับรีบเลยนะกระสอบใหม่เหลืออีก4นะคะ ฮะ ไม่เมื่อกี้จะแขวนไออันโน้นไงอ่ะพี่ดำแขวนก็ได้อ่ะ นี่แหละใบแขวนอยู่นี่ อ่ะพี่ดำอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ โฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ โฮ้ยตูดเต็มอ่ะอ่ะพี่กระสอบใหม่เหลืออีก4นะใครอยากจะรับรีบแจ้งมาได้เลยนะ พิมพ์มาเลยค่ะลูกค้าท่านใดอยากจะรับพิมพ์มาเลย L32 นะคะตัวนี้ กระสอบใหม่มีอีก4พี่ แจ้งมาเลยจ้ะรีบแจ้งมาเลยโอ้ยสวยอ่ะดูดิ นี่ดูดิ กระสอบใหม่มีอีก4นะคะ หายากนะ งานที่เป็นแบบ ยีน ทรงคาโก้เนี่ยหายากนะ โอ้โห อย่างสวยเลย ไม่เปิดแล้วค่ะพี่เปิดแค่ลูกนี้ลูกเดียวค่ะไม่เปิดแล้วค่ะเหมือนกันนะคะพี่เนี่ยค่ะมันเหมือนกันค่ะเปิดแค่ลูกเดียวค่ะ สวยเลยอะ เต็มมากเลยนี่เป็นงานแบบปักด้วยนะ ปักแบบเป็นหนังนะ ปักแบบเป็นหนังนะคะ โอ้ กระสอบใหม่มีอีก4นะคะใครอยากจะรับรีบเลยพี่ ปักอย่างเท่เลยอ่ะ
จีสาม ใช่ไหม
ขายาวไม่ใช่
นี่ก็
อ๋อ ขายาวคาโก้ของหมดค่ะพี่ โอ้ยสวยมากเลย โอ้สวยมากเลย สวยมากเลย
ไม่ค่อยมีนะไอ้ที่เป็นคาโก้ยีนเนี่ย
ไม่ค่อยมีดีแอนอะไรอ๋อดีเซลดีไซน์ดีเซล แปลกมากเลย
ดูโลโก้ข้างหน้าอันเล็กๆอ่ะนึกว่าจีสา ตรงกระเป๋า นั่นแหละ
ตูดใบโพด้วย กระสอบใหม่มีว่าอีก4พี่ๆท่านใดอยากจะรับพี่รีบแจ้งมาได้เลย หมดแล้วรหัสนี้คือหมดกันแบบจริงจังมากค่ะพี่ คือนานมากค่ะกว่าจะมีเข้ามานะคะนานมาก
ชายนะเป็นชายล้วน
ใช่เมนคาโก้เมนชายล้วน ที่สำคัญคือเป็นผ้ายีนไงหายาก น้อยมากกว่าจะมีเข้ามา หนักมากอะแต่ละตัว ดูดิอันนี้มีเบลด้านหลังนะคะลูกค้าก็เอาไปใส่เอาได้
ยีนล้วน
ใช่เป็นยีนล้วน อยากรับกี่กระสอบพี่รีบแจ้งเลยนะ โอ้ตัวนี้ป้ายหนังด้วยนะ หายากมากเลย มีมาไม่บ่อยนะคะงานแบบนี้มีมาไม่บ่อย สวยอ่ะตัวนี้ถึงจะไม่ใช่คาโก้แต่แบบสวยมาก <laughs> สวยมากเลย สวยมากเลย ขนาดแบบเป็นขาสั้นยีนอ่ะ ตัวนี้เป็นงานพรีเมียมคุณภาพนะคะ สวยอ่ะ งานดีมากเลยอ่ะ กระสอบใหม่รีบแจ้งเลยค่ะ มีแค่4ลูกค่ะพี่ ผลหนักจริงๆเลยนะดูดิของผู้ชายแบบ จริงๆเลยอ่ะดูดิตูดแบบเต็มมากเลยอ่ะดูดิ ใบโพด้วย
สีฟอกสนิมอะ
หายากนะสีแบบเนี้ย เนี่ยดูดิ
ฟอกเฟด
งานสามตะเข็บด้วย ลายปูดัง พี่พลอยโทรมารับหน่อย อ่ะ โอ้ตัวนี้ก็สวย อยากจะรับกระสอบใหม่พี่รีบแจ้งมาเลยนะ รีบแจ้งมาเลย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห โคตรสวยแล้วตัวนี้ Quiksilver ค่ะ
โอ้ Quiksilver
Quiksilver
ราคาแพงนะ Quiksilver
นี่ยังสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ออยให้พี่ดำแขวนนะ F&F ขาสั้นยีนนี่ถ้าเป็นงานมือหนึ่งนี่ราคาจะสูงกว่า cotton นะ cotton งานจะแพงกว่า
ขาสั้นผู้ชายตอนนี้มันกระสอบ
แพงมากเลย นี่ได้กระสอบเบอร์หนึ่งแล้ว ได้งานเบอร์หนึ่งด้วย ขนาดป้ายสิงโตเบอร์สองยังเท่าไหร่ละ 5,500 แล้วเนาะ
เซเว่นกิโล ขายเป็นฮิปฮอปได้แล้วตรงสเก็ต
ดูดิ เนี่ยนะบางตัวมันจะมีพวกงานปักอะไรเงี้ยนะ มีงานปักอะไรเงี้ย เนี่ย กางเกงแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแนวแบบขาใหญ่อ่ะ โห Seven Series ค่ะ ยังสวยเลยอ่ะ พี่ค่ะกระสอบใหม่แจ้งเลยแจ้งเลยมีไว้อีกแค่4นะหมดแล้วหมดเลยนะ ตัวนี้กระสอบ45กิโลนะคะ45กิโล รีดกระสอบละ300บาทค่ะ ตูดสวยมากเลยอ่ะแต่ละตัว ตูดเขาเป็นแบบ ทรงใบโพอ่ะทำสวยอ่ะ ดูดิกระเป๋าแบบโคตรเยอะเลย เด็ดมากเลย โอ้โห อย่างเท่เลย พี่โก้ตอบลูกค้าเมียนมาปะ ตอบหน่อย 4 กระสอบเท่านั้นนะคะหมดคือหมดนะพี่นะ โอ้โห บางตัวนี้หนักมากเลย นี่ตัวนี้ด้านหลังทำเป็นแนว biker ด้วยนะ แล้วไซส์ก็สวยด้วยนะ ไซส์แบบดีอ่ะ30 32 34 36นะคะ38มีเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะ ถือว่าน้อยนะ ฮะ โอเคพี่การุณรับ1เหลืออีก3ค่ะกระสอบใหม่ว่าอีก3พี่พิมพ์ในแชทไว้เลย หายากนะพี่อันเนี้ย สะสมมา2ตู้แล้วเนี่ยกว่าจะได้6ลูกเนี่ย กระเป๋าเยอะมากอ่ะ กระสอบใหม่มีอีก3นะคะใครอยากจะรับรีบแจ้งมาเลย มีอีก3ค่ะพี่ค่ะ เอว32ค่ะ รีดกระสอบละ300 บาทนะคะถ้าพี่ๆต้องการให้รีดพี่แจ้งแอดมินตอนสรุปยอดนะบวกรีดนะ ทรงสวยนะมันเป็นทรงผู้ชายหมดเลยอ่ะ โอ้ เชือกอะไรเขาอยู่ครบนะพี่เนี่ย เชือกเขาอยู่ครบนะ ว่าอีก3นะคะใครอยากรับรีบแจ้งมาเลย งานดีนะตูดเป้าไม่มีขาดเสียนะคะ ขายได้หมด หายากนะคะเดี๋ยวนี้กางเกงขาสั้นยีนผู้ชาย เออร์บอนค่ะพี่ เออร์บอน เนี่ยบางตัวอาจจะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ขาสั้นคาโก้อะ ไม่ใช่แบบคาโก้ยีนอะแต่เป็นกางเกง ยีนขาสั้นของผู้ชายอะก็สวยนะเป็นงานเดิมอะ เนี่ยดูดิ งานเดิมอะ งานเดิมยังสวยเลยดูดิ L32 นะ Pull and Bear โหคนหนาเลยจอร์เจียนะโหตัวนี้สวยมากเลย ดูดิ ใหม่มากเลยค่ะ ผ้าใหม่ผ้าสวยเลยพี่ อ่ะรีบแจ้งมาเลยนะคะกี่กระสอบรีบแจ้งมาเลยตอนนี้ว่าง3นะพี่นะ โอ้โห รีดกระสอบละ300นะคะ โหตัวเบลหลังนี่แบบเท่ดีนะดูตูดดิ ป้ายหนังด้วยนะดูดิ งานปักกระเป๋าด้วย หมดแล้วหมดเลยนะ เนี่ยบางทรงก็แบบเหมือนทรงบักกี้บอยอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยจริงเหมือนทรงบักกี้บอยอ่ะ ดูดิ เท่มากเลย ค่ะรีบแจ้งมานะคะตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเหลืออีกกี่ลูกนะเพราะว่าในแชทก็ เรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ <coughs> พี่ๆที่สนใจรายการอื่นนะพี่รีบแจ้งนะคะ วันนี้บางขนส่งเปิดทำการวันแรก เราอาจจะต้องรีบไปส่งนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันรถพี่ เราจะตัดยอดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ของเร็วค่ะ โอนวันนี้ก่อนบ่ายโมงครึ่งส่งรอบวันนี้ พรุ่งนี้ได้รับ ราคาอยู่ตรงปักหมุดเลยค่ะพี่ขาราคาอยู่ตรงปักหมุดเลยพี่ดูตรงปักหมุดได้เลยนะใส่ราคาไว้ให้แล้ว อันนี้ก็หมดแล้วหมดเลยนะ รายการนี้ โอ้ สวยมากเลยอะ ดูดิผ้าแบบไม่มีขาดเลยนะตูดเป้าเต็มนะพี่ เท่ว่ะดูดิ งานปักกระเป๋าได้เยอะเลยอะ งานปักกระเป๋าอะ นี่จำนวนก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็ตีว่าประมาณ100ตัว ร้อยบวกลบประมาณเนี้ย โคตรเท่เลยอะเดี๋ยวนะแต่งกระเป๋าแป๊บนึง สวยงามค่ะ L 34ไซส์หล่อป้ายหนังอีกแล้ว ป้ายหนังอีกแล้วโอ้ไซส์ยังหล่อเลยอ่ะ ราคาอยู่ตรงปักหมุดนะคะพี่กดดูปักหมุดได้เลยนะ พี่กดดูปักหมุดได้เลยนะ มีมาน้อยพี่อันเนี้ย นานๆมาด้วย เรื่องของเรื่องนานๆมาด้วย งานไม่มีขาดเลยนะ ตูดเป้าคือเต็มหมดเลย just boy เออป้ายหนังด้วยนะโอ้ป้ายเหล็กว่ะ นี่ดูดิบางตัวเป็นแบบปักนะ โอ้ยสวย63เมื่อกี้บอกพี่โก้แล้วใช่ไหมของพี่การุณลูกหนึ่งอะ
ยัง
พิมพ์ในกลุ่มยัง
ไม่ได้พิมพ์
พิมพ์บอกก่อนว่าอันนี้เหลืออีก3ว่าอีก3 L 32พี่ ว่าอีก3พี่ออยสรุปยอดพี่การุณยัง
สรุปไปแล้ว
เออ
นะครับผมพบกับพวกเราครับเป็นวงแรกนะครับผมกับพวกเราไทยรถแห่นะครับวงที่สองกับพี่วงไทยทุกมิตรนะครับผมวันนี้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะวันนี้ต้องขอบคุณผู้จัดงานดีๆขอบคุณนะครับผมนะวิดีคอนเสิร์ตแห่งนี้ครับผมทางกุ้งศรีสยามแห่งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆครับผม
โอ้บางตัวก็แบบเป็นงานสกรีนปนงานปักนะคะ ตัวนี้เขาทำได้แดงด้วยนะ นี่เขาทำได้เป็นริมแดงด้วยพี่ เต็มยังพี่นำอีก2ตัวได้ไหม
โดยเฉพาะสมาชิกด้านหลังที่กำลังทยอยเข้ามาครับวันนี้ครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้
อันนี้น่าจะติดมาในกระสอบนะ
ในช่วงนี้ มีผลงานเพลงครับวันนี้เพลงนี้ขอ
<coughs>
สำหรับหนุ่มๆคนไหนที่ยังไม่มี
หล่อๆไปเลย มาค่ะพี่ค่ะ ไปเอาแขวนมาฝั่งไหนอะ หน้าไปโน่นเหรอ เอาหน้าไปฝั่งโน้นเลยเอาหน้าไปฝั่งโน้น เอออ่ะ อันนี้คือแบบว่า ลงรูปลงคลิปอย่างกับประมาณว่ามีเป็นร้อยลูก <laughs> มันมีมาน้อยมากค่ะพี่อันเนี้ยมีมาน้อยมากเลย รีบทักมานะคะรีบทักมาก่อนจะหมดนะ รีบทักมาเลย ลมดีมากเลยอ่ะ โอ้ลมดีมากเลย กางเกงเกือบปลิว โอเคหมดแล้ว เรียบร้อยน่ะดูสิเรายกโชว์ลูกค้าอย่างกับเรามีเป็นร้อยกระสอบเลย <laughs> เจอกันใหม่รอบหน้านะคะพี่หารายการนี้
รีวิวลูกค้ารับยัง
รับละ โอเค อ่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขา ปวดแขนเลย
สวยๆ
มากค่ะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้ตู้ใหม่เข้าอีกเมื่อไหร่เราจะลงแจ้งเดี๋ยวแจ้งกันก่อนว่าไม่ต่ำกว่า4 เดือนนะคะไม่ต่ำกว่า4 เดือนรายการนี้ค่อนข้างจะนานนิดนึงนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะพี่หาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปสักครู่เดียวสวัสดีค่ะ